วันนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจจากเวทีการประชุมระดับนานาชาติ โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ ถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดประชุมซัมวัดครั้งที่ สี่ ภายใต้หัวข้อศตวรรษแห่งอาเซียนของธรรมะธรรม โดยมีองค์กรสถาบันชั้นนำร่วมเป็นเจ้าภาพ เช่น สถาบันโภคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ และศูนย์อินเดียศึกษาเป็นต้นครับ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยผู้เข้าชมจากหลากหลายประเทศ ทั้งภิกษุสงฆ์นักบวชผู้นำศาสนา และบุคคลสำคัญจากหลากหลายวงการ เช่น ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จิรพันธ์ ประพันธ์วิทยา ราชบัณฑิตยสถานสาขาวิชาตันติภาษา นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นต้นครับ ในโอกาสนี้ครับ ท่านดอกเตอร์คีโสวัฒน์รัตนะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศประเทศกัมพูชา ได้กล่าวถึงความสำคัญของการสร้างความสามัคคีและสันติภาพ โดยเน้นย้ำถึงการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างประเทศ และการนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเสริมสร้างความกลมเกลียว และความยั่งยืนในสังคม นอกจากนี้ครับ ท่านคำปัน ยิทราช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของลาว ยังได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์และแนวคิดในการพัฒนาสังคม โดยชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงและรุ่งเรืองร่วมกันครับ การประชุมในครั้งนี้นะครับ สะท้อนถึงความพยายามร่วมกันของประเทศในภูมิภาคเอเชีย ในการนำหลักธรรมและความสามัคคีมาเป็นพื้นฐานในการพัฒนา เพื่อเสริมสร้างสังคมที่ยั่งยืนและเศรษฐกิจที่มั่นคงนะครับ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นประสบการณ์ระหว่างประเทศ จะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาระดับโลกได้ และนำพาไปสู่อนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคนนะครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การนำหลักธรรมมาใช้เป็นแนวทาง จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อเสริมสร้างสังคมที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรืองร่วมกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชนออนไลน์ อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นตัวขาจับไม้เซลฟี่นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะแบบพกพาได้ด้วยนะครับนะสามารถที่จับไฟมือถือแล้วก็มีไฟตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้ในตัว แล้วก็มีตัวสวิตช์ Wi-Fi เป็นสวิตช์ wireless ที่สามารถกดปิดเปิดได้นะครับ ขาตั้งตรงนี้สามารถที่จะตั้งขาตั้งได้นะครับ มีขาตั้งแล้วก็มีไฟ มีไฟก็คือกดค้างไว้เห็นไหมฮะเป็นไฟนวล เห็นไหมฮะเป็นไฟนวลอันนี้เป็นไฟขาวระดับหนึ่งไฟขาวระดับสองไฟขาวแล้วก็เป็นสีเหลืองเห็นไหมฮะสีเหลืองนวลคือมันอรรถประโยชน์มาก คุณจะสามารถที่จะเซลฟี่ในที่แม้จะแสงน้อยก็ได้ ยืดสูงได้เท่าไหร่ครับ ลองดูปื๊ดนี่สูงมากเห็นไหม นี่สูงมาก นะหรือจะเป็นไม้นะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ สามารถจับได้นะเนี่ยสามารถหมุนรอบได้ เป็นแนวตั้งก็ได้เป็นแนวนอนก็ได้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเป็นแนวนอนนะถ่ายอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นแนวตั้งก็ได้เห็นไหม เนี่ยเป็นแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะครับ คืออันนี้อรรถประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดูตัวไฟเนี่ยมันก็สามารถหมุนหน้าหลังได้ด้วยนะเนี่ย สามารถหมุนได้ เห็นไหม เห็นไหมแล้วคุณใส่ก็แค่ ปั๊บ ตัวลูกยางตัวนี้ ก็แน่นจับหนึบนะครับลูกยางก็ คุณภาพเหมือนกันนะแล้วก็สามารถที่จะ แนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้นะครับอันนี้ก็คือแนวนอนนะครับ แนวนอนแล้วก็หมุนเป็นแนวตั้ง เห็นไหม คือสามารถไล่ได้ ไล่ไปข้างหน้าหรือไล่มาข้างหลังก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นแนวนอนก็ได้แบบนี้ก็ได้ ก็สวยนะครับสวยงาม นะตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับโอเคนะครับสนใจตัวนี้คุณภาพดีนะครับเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพสูงนะแล้วก็สามารถเก็บพกพาได้เนี่ยเก็บก็คือเท่านี้เอง เล็กแค่นี้เองเห็นไหม กระทัดรัดนะครับเนี่ยแค่นี้ โอเคสนใจนะครับกดสั่งซื้อตะกร้าได้เลยนะครับเรามีตรงนี้ให้นะครับเขาบริการจัดส่งให้ด้วย